สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ งานเบาๆครับเจองานเบาหลายงานแล้ว รับงานหนักมานานนะครับ ขอเบาๆบ้างนะครับไถอย่างเดียวครับ ก็เดี๋ยวไถเสร็จอีกแปลงหนึ่ง จะไปเข้าอู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปที่ไหนบ้าง น่าจะเป็นแถวป่ามะคาบนะครับ พวงมาลัยรู้สึกว่าจะขัดขัดเลี้ยวไม่ค่อยได้นะครับ อ่าชมการไถเบาๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็หนักบ้างเบาบ้างนะครับคะเข้ากันไป เหลือไส้งานนะครับก็ไปเบาหน่อยเดี๋ยวจะเป็นร่อง ก็ไถไว้สำหรับ อ่าปลูกหญ้าให้ควายกินนะครับโน่นควายอยู่ ตรงด้านขวาของรถนะครับ โน่นยืนยืนเท่ๆอยู่ใต้ต้นสะเดานะครับ โอ้ยืนนิ่งเลย ก็พวงมาลัยมันจะหนักๆนะครับเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็ เอาไปเข้าอู่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอด้วยว่าไปที่ไหนบ้าง แล้วก็อู่อยู่ตรงไหนนะครับ อ่าพบแพทย์วิจัยหน่อย อ่าใช้งานก็ต้องดูแลด้วยนะครับ นี่ยืนเท่เลย นี่นะครับไถที่แปลงนี้นะครับสำหรับเลี้ยงควาย แล้วเขาไปล่ามไว้ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับ อ่าตอนแรกกะว่าจะวิ่งคะนาด้วยนะครับ ทีนี้มันน่าจะฝืนไม่ไหวนะครับพวงมาลัยมันฝืดมันแข็งยังไงไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวไปเข้าอู่กันมึงปึงทำไปก่อนครับงานนี้ แค่งานเสร็จนะครับ ก็ต้องเก็บแปลงเล็กแปลงน้อยนะครับที่เขาหาไว้ตั้งนานแล้ว เพราะว่า มันจะมีงานใหญ่อยู่นะครับก็เลยต้องเอารถไปเข้าอู่ก่อนแล้วก็เลยมาเก็บเศษเล็กเศษน้อยที่เขาหาไว้นะครับ เจ้าละสี่ไร่ห้าไร่หกไร่ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีความหมาย ก็สำคัญทุกเจ้านะครับที่มาหารถเราทำให้หมดนะครับ แต่อาจจะช้าหน่อย อ้าวไปจอด ทางหัวงานด้านไกลแล้วนะครับไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวไปดูกัน แม่จะปึงให้พื้นนี้เสร็จแล้วจะเข้าอู่เลย สงสัยจะโดนกลางนาแล้วมั้งเนี่ย อะไรอะ ทำไมเอียงเขาเรียกเท่กันนะ
พี่ทำไงให้กลับบ้านได้เนี่ย
<laughs> มันเป็นไรอะ
นี่ถ่ายจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยจะไปกินเลสซะหน่อย กะวันนี้จะกินเลสเลย ทำไงให้กลับบ้านได้วะ
เฮ้ยขาดนี่นะ
ได้ดิมันหักขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้โห ขาดครับ
อืม
อากาศหลายอย่างเหลือเกิน
อืมพวงมาลัยหมุนไม่ได้แล้วนี่หังเหรอโอ้
ซื้อเลสมาเหรอ
อืมจะกินเลสเลยวันนี้
ฉลองเหรอ
โหสเตย์ข้างนู้นหลุดนี่หว่า
เอา
น่ะ น็อตคลายมาสักขนาดนั้นน่ะสเตย์ล้างผ่านนั่นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะถอด อันนี้หูนี้ไปเชื่อมตรงนี้
อืม
จะถอยหลังมาหน่อย
เดี๋ยวให้เอาพวกเอากุญแจมาก่อน
อ่าเดี๋ยวรอประแจ ถอดแขนไปเชื่อมนะครับเพื่อจะเอาผานกลับบ้านเดี๋ยวเข้าอู่เลยวันนี้ เลิกเลิกไถละจบ
แต่ว่าจอดไว้ตอนเช้าวิ่งไม่อู่
อ่ะโทรหาพวกละ
พี่มาเอา พี่เอาพี่เอารถยนต์ผมไอ้คันแดงอะ มาหาผมได้ปะ เนี่ยไอ้ตรงที่บ้านอาจารย์ที่มันมีรถเมล์อะ ตาบแล้วเหลือล้อสุดท้ายเองจะรถไปซ่อม แล้วลงมา
อ่ะมึงจะให้เสร็จ ไม่เสร็จแล้วงานงอกอีก
เลสเร็วนะ
ก็เดี๋ยวรอซ่อมนะครับ ก็ไว้เพียงนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ